ตอนนี้ข้าวตัดอ่าหม้อข้าวดีดแล้วนะครับ ดูข้าวกันนะครับ โอเค อ่าหุงข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาอ่า กระทะไฟฟ้าต่อนะครับ ก็จะมาทอดไข่นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องวิทยาทองไม้นะครับ อ่า วันนี้ก็จะมาเทสเครื่องใช้ไฟฟ้า อ่าประจำวันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บูทนะครับ ของแผงสองร้อย สองร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฮโวลต์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงนะครับ ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ สิบสองโวลต์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับ จะต่อ ใช้แผงโดยตรงเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟ จากข้างนอกนะครับ บูชข้างนอก จากแผง ห้าร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรวมไฟนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูโหลดนะครับ โหลดที่ผมจะใช้วันนี้ ประจำวันเลยนะครับ ก็ ผม ใช้ทุกวัน กระทะไฟฟ้า ผมก็ใช้ใช้ บางทีก็อุ่นอุ่นอาหารนะครับ บางทีก็ ใช้ ทอดไข่ต้มมาม่าอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นหม้อหุงข้าว ใช้ทุกวันเลยนะครับ แต่ วันนี้ไม่ได้เทสตัวนี้นะครับ เพราะว่าหุงข้าวไปแล้ว ไม่มีหม้อนะครับ หม้อคาข้าวอยู่ ยังมีข้าวอยู่นะครับ ก็จะมาเทสไอ้ตัวนี้ มาดูครับหม้อหุงข้าวตัวนี้นะครับ กำลังไฟที่เขากินอยู่นะครับ อ่า ขออนุญาตนะครับ อ่ะ อันนี้ครับกำลังไฟฟ้านะครับ กำลังไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ กินไฟอยู่ที่สี่ร้อยวัตต์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเทสว่า อ่า มันจะกินสี่ร้อยวัตต์ไหม อ่าแล้วก็ชุดของผมจะใช้ได้ไหมนะครับ พวกชุดไฮโวลต์ชุดอ่าบูทนะครับ อ่าขนาดบรรจุนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งลิตรนะครับ อันนี้ผมจะหุงข้าวให้ดูเลยนะครับ อ่าส่วนเป็น หม้อใหญ่เดี๋ยวผมมาเทสว่ามันกินกำลังไฟเท่าไหร่นะครับว่ามันใช้ได้ไหม อ่าตัวนี้ก็ อ่าข้างล่างนะครับขนาด หกร้อยวัตต์นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ อ่า ถัดมาก็กระทะไฟฟ้านะครับ ไม่มีข้อมูล แต่กินไฟที่ผมเคยเทสนะครับ เจ็ดร้อย ขึ้นนะครับ เจ็ดร้อย วัตต์ขึ้น หม้อเล็กๆแต่กิน กินไฟมากครับ หม้อกระทะ เป็นหม้อเก่า โอเค เดี๋ยวไปเทสกันครับ ตั้งกล้องแป๊บนึง อ่า ผมก็ได้เสียบไฟเข้าแล้วนะครับ ถ้าเราเสียบทิ้งเฉยๆมันก็จะเป็นระบบอุ่นนะครับ มีความร้อนนิดนึงนะครับ ตอนนี้กิน ศูนย์จุด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองกด ว่า ความร้อนกินเท่าไหร่นะครับ อ่า หม้อกินเท่าไหร่นะครับ เวลาเรากดลง อ่า ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกดลงให้ดูนะครับ กินที่ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด แอมป์ โอเค เอามือจับ อ่ะ เดี๋ยวลอง ลองเทส ว่ามันกินกำลังไฟเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมมาหุงข้าวทีหลัง เดี๋ยวเรา เดี๋ยวมาดูหม้อใหญ่นะครับ มาต่อด้วยหม้อ หกร้อย วัตต์นะครับ มาดูระบบอุ่นนะครับ กินกำ กินกำลังไฟน้อยมากครับ ร้อย มิลลิแอมป์ กินน้อยกว่า อ่า หม้อเล็ก อ่ะ ดูว่า เดี๋ยวกดให้ดูก่อนนะครับ อ่ะ ดู กระแสนะครับว่ากินกี่แอมป์ อ่า นี่กระแสวัด เอ ซี สองร้อย นะครับ กินที่ สองจุดเจ็ด นะครับ สองจุดเจ็ด อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกระทะไฟฟ้าต่อนะครับ ต่อไปมาดูกระทะไฟฟ้านะครับ ยังไม่ได้เสียบนะครับ ตอนนี้ ศูนย์จุด ศูนย์ อ่ะ เสียบ สามจุดสอง นะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาหุงข้าวนะครับทีนี้ เดี๋ยวมาหุงข้าวกัน อ่ะ อันนี้ก็ได้เตรียมแล้วครับ เตรียมข้าวนะครับ อ่ะ ข้าวใส่น้ำเรียบร้อย จะมาหุงหม้อเล็กนะครับ อ่ะ หม้อข้าวขนาด สี่ร้อย วัตต์นะครับ อ่า แดดลง จะหุงข้าวสุกไหมน้อ อ่า ลืม ผมลืม ลืมว่า อ่า จะไม่ใช้แบตเตอรี่เลยนะครับ อันนี้ระบบอุ่นกินเยอะกว่า อ่ะเดี๋ยวผม จะมาสับนะครับไม่ไม่ใช้ อ่าแบตเตอรี่นะครับอันนี้คือ สายจาก แบตเตอรี่นะครับ ของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ อ่ะ อ่ะแล้วผมจะไปต่อไหนผมจะ มาถอดจาก แผงนะครับ อ่ามาต่ออ่าถอดออกจาก charger นะครับ อ่ะเดี๋ยว หาไขควงแป๊บนึง อ่ะจะถอดออกจาก charger นะครับเป็นขั้ว ลบนะครับ ขั้วลบ อ่ะมือ ข้างเดียวก็ ทำยากหน่อยนะครับ สายพัดลมหลุด อ่ะอันนี้เป็นสาย จากอินเวอร์เตอร์นะครับ สายลบนะครับ มาต่อกับสายลบจากแผงเลยนะครับ อ่ะ ต้องใช้อีกมือช่วยนะครับ อ่า ตอนนี้ไฟมาจากแผงก็จะเป็นอ่ายี่สิบโวลต์นะครับเข้าอินเวอร์เตอร์อ่า Pure Sine Wave ตัวนี้นะครับ เป็นแบบหม้อแปลงสามารถต่อแผง โดยตรงเลยไม่ต้องมีแบตเตอรี่นะครับ อ่าโอเคตอนนี้ผมไม่ได้ใช้จากแบตเตอรี่นะครับไฟ จะมากดหุงกันนะครับ อ่า กินที่ หนึ่งจุดเจ็ด แอมป์ โอเคผมจะทิ้ง ไว้จนข้าวมันดีดนะครับ จะใช้เวลา กี่นาทีนะครับ ขยับออกนิดนึง เวลา บ่ายห้าสิบหกนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงหม้อข้าวเดือดแล้วนะครับ อีกไม่นานเดี๋ยวก็สุก ไม่รู้ว่าใช้ไปกี่ นาทีนะครับ เดี๋ยวดูเวลาตอนนี้ก่อน บ่ายสอง บ่ายสองหกนาทีนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ บ่ายอ่าตอนนี้ก็สองโมงนะครับ บ่ายสอง สิบสี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะครับ บ่ายสองสิบสี่นะครับ ตอนนี้ก็เสียงเดือดก็ เริ่มไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่า ก็จะเริ่มจะดีดแล้วมั้ง เห็นควันขึ้นไหมครับ อีกไม่นานเดี๋ยวมันก็ดีดนะครับ ตอนนี้ใช้เวลาไป ประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะครับ ไม่รู้ถึงสามสิบนาทีจะดีดไหม โอเคครับ รอต่อไป อ่ะตอนนี้หม้อข้าวดีดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูข้าวกันนะครับ ดูเวลาแป๊บนึง ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ อ่า บ่ายสอง บ่ายสองสิบหกนะครับ บ่ายสองสิบหก หม้อข้าวดีดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู อ่ะตอนนี้ข้าวตัด อ่าหม้อข้าวดีดแล้วนะครับ ดูข้าวกันนะครับ โอเค อ่าหุงข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมา อ่า กระทะไฟฟ้าต่อนะครับ ก็จะมาทอดไข่นะครับ ทอดไข่ ทอดไข่เสร็จแล้วผมจะต้มน้ำแล้วไปวัด กระแสให้ดูนะครับว่า แผง กินกระแสไปเท่าไหร่นะครับ กิน ใช้วัตต์เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ อ่ะเสียบปลั๊กนะครับ ปลั๊กกระทะไฟฟ้านะครับ ดูแอมป์นะครับ แอมป์ เอ ซี นะครับ ไฟร่วงเลย ตอนนี้แดดอ่อนแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะครับ ใช้แต่แผง ตอนนี้เท่าไหร่ กี่แอมป์ มองเห็นไหมครับ ไม่ไม่เห็นนะ สองจุดแปด นะครับ เพราะว่า แดดลงนะครับ แต่ก็น่าจะใช้ได้นะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่ โอเคกระทะร้อนยัง ใส่น้ำมัน ลงไปก่อน ตอนนี้แดดหุบนะครับ แดดหุบ มาเจอปัญหาแล้วครับแดดหุบ ปัญหาตอนนี้ก็คือแดดหุบนะครับ ก็จะ ยากหน่อย สองแอมป์ มาทดลองตอน ตอนแดดหุบ เพราะตอนนี้มันก็บ่ายสองแล้วนะครับ ตอนนี้กระทะกำลังร้อน ทดลองกับแดด ไม่มีนะครับ มีร่มมาบังนะครับ สองแอมป์ นานเลยทีนี้ ตอนแรกว่าจะรอให้แดดออกก่อนนะครับถึงจะถ่าย เอาอย่างนี้เลย ดูกระทะเดือดยัง มีความร้อนอยู่นะครับแต่ผมยังไม่เอาไข่ลงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไข่มันจะอมน้ำมัน ถ้าความร้อนมันยังไม่ได้นะครับ รอแดดออกแป๊บหนึ่ง โห แดดไม่มาแล้วมั่งเนี่ย ตอนนี้ได้ยินเสียงกระทะเดือดแล้วนะครับ เสียงแป๊กแป๊กแป๊กนะครับ แต่ยังไม่เอาไข่ลง โอ้สองแอมป์ สองแอมป์ตอนนี้ <laughs> แดดไม่มีนะครับ เดี๋ยวเดินไปข้างนอกให้ดูนะครับว่า แดดไม่มีจริงๆนะครับ ดูข้างนอกนะครับ ไม่มีแดดเลย เวลาจะทำคลิปแดดหาย ยังดีหุงข้าวสุกนะครับ ดู ดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้ บังเมฆก้อนใหญ่ ดูกระทะก่อนเดือด อ่า เดือดไหม มันร้อนอยู่นะครับ ผมยังไม่ เอาไข่ใส่ เดี๋ยวเอาไข่ให้ดู เอาไข่ใส่ให้ดูนะครับ นิดนึง ทอดได้นะครับ มันไม่แรง แดดไม่ออกนะครับ แดดหบ เอาเป็นว่าผมจะทอดเลยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวกลัวคลิปมันจะยาวนะครับ เนี่ยไข่มันจะอมน้ำมันนะครับ เพราะมันไม่ฟู จริงๆอยากให้มันร้อนกว่านี้นะครับ แต่แดดไม่ออก แดดไม่ออกก็ทอดแบบนี้ไป เดี๋ยวรอแดดออกนะครับ เดี๋ยวผม ต้มน้ำให้ดูนะครับ แล้วก็จะไปวัดวัดกระแสให้ดู กระแส ดี ซี นะครับ สองแอมป์ เพราะว่าไปดูเมื่อกี้เมฆเมฆใหญ่มากกว่าจะ แดดมา ตอนนี้รู้สึกมันแดดออกมาแล้ว สองแอมป์สองแล้วครับ อ่าแดดมาแล้ว สองจุดแปด แอมป์ สามแอมป์แล้วครับ แดดมาแล้ว สาม สามจุดหนึ่งแอมป์ แดดมาแล้วครับ แดดไม่มีก็ ทอดก็ได้อยู่นะแต่มันอมน้ำมันครับไข่อมน้ำมัน กินแล้วมันจะยังไงล่ะเลี่ยนๆยังไง ชอบไฟแรงๆเนี่ยเริ่ม อันนี้ละ อ่าแดดออกมาแล้วครับ สามแอมป์ เดี๋ยวผมจะไปตักน้ำมา มาต้มให้ดูนะครับต้มน้ำเดี๋ยวไปวัดแอมป์ให้ดู อ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะครับ ถ้าใช้แบตเตอรี่มันก็จะใช้งานได้ต่อเนื่อง แต่ถ้าไม่มี ก็สามารถใส่ใช้ได้นะครับแต่มันก็ความร้อนไม่เยอะ โอเคเดี๋ยวไม่ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปต้มน้ำกัน อ่ะเดี๋ยวมาต้มน้ำกันนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำไปก่อน เดี๋ยวจะไป ไปวัดกระแส น้ำเย็น กระทะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยนะครับ ใส่น้ำไว้ เสียบปลั๊ก แล้วรอดู น้ำเดือดก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปวัดแอมป์ เดี๋ยววัดวัดแอมป์ตรง ตรงใกล้ๆก่อนนะครับ ตรงเครื่องนี่แหละ มือเปียกน้ำ หมุนมิเตอร์ไม่ได้ อ่ะ ตอนนี้หม้อเดือดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยววัดแอมป์ให้ดู อ่า ตรงนี้ แอมป์ของมิเตอร์นะครับ อ่า ของ อินเวอร์เตอร์นะครับ แบบหม้อแปลง กินไปสี่แอมป์นะครับ มาดูของ boost นะครับ boost สองร้อย สองร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ สองจุดแปด แอมป์นะครับ หม้อเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูแผงข้างนอกกันนะครับ มาดูแผง สองร้อย เอ้ย ห้าร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ ดูว่ากินแอมป์ไปเท่าไหร่ ปึ๊บ ติดลบ โอเค สิบสี่จุดห้า แอมป์นะครับ ดูแต่ละแผงมันได้กี่แอมป์เนี่ย แผงนี้ได้ สามจุดเจ็ด แอมป์ อีกแผง แผงนี้ได้ สี่ แอมป์ แต่ละแผงกำลังวัตต์ไม่เท่ากัน เออเออล่วงล่วง มาดูอีกแผงนะครับ แผงตัวนี้แหละที่มันวัตต์น้อยนะครับ อ่ากำลังน้อย กระแสน้อย สองแอมป์ สองจุดหก เขาได้ตั้งเยอะอันนี้ได้น้อยมาก สองจุดเก้า สองจุดเก้า สองจุดเจ็ด ฝั่งนี้ทำไมมัน ทำไมกระแสเยอะกว่าเพื่อน ฝั่งนี้สาม อันนี้ได้ห้าแอมป์ อืม น่าจะเกิดมา น่าจะเกิดจากสายนะครับ สายไฟมันเล็ก แอมป์เลยวิ่งไม่เท่ากัน แปดแอมป์อีกฝั่ง ห้าแอมป์ โอเค สรุปประมาณนี้นะครับ รวมๆแล้วกินอยู่ สิบสี่จุดหก วัตต์ อ่า โอ้ย พูดผิด สิบสี่จุดหก แอมป์นะครับ โอเค เดือดจัด เดี๋ยวกลับไปดูกระทะไฟฟ้ากันนะครับ จะเดือดแค่ไหน กลับมาแล้วนะครับ ดูน้ำเดือด หลังจากไปวัดกระแสให้ดูแล้วนะครับ ก็เข้ามานั่งในแอร์มุ้ง เพราะว่าข้างนอกร้อน ขอตากแอร์แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวออกไปกินข้าว ไปดูข้าวกัน ว่าข้าวจะออกมาเป็นยังไง จะสุกไหมนะครับ ที่หุงนะครับ อ่ะ มาดูข้าวกัน เราลองชิมก่อน อืม โอเคครับ โอเค ขอตัวไปกินข้าวก่อนครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ